Yeah, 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 yeah. Come back to the game. Yeah, มาแล้วจ้า Yeah, I'm gonna cash กูฝันยังมีเงินเป็นแสน นี่ชีวิตจริงมันไม่ใช่การแสดง กูรอวันจะใช้ให้เพชรกูสองแสง yeah I just wanna bang อยากจะมีเงิน yeah racks all rack ที่กูมีกัญชาแบบ pack on pack wow No broke no cap yeah Yeah I'm gonna cash กูฝันยังมีเงินเป็นแสน นี่ชีวิตจริงมันไม่ใช่การแสดง กูรอวันจะใช้ให้เพชรกูสองแสน yeah I just wanna bang อยากจะมีเงิน yeah racks all rack ที่กูมีกัญชาแบบ pack on pack wow No broke no cap yeah ที่กู no time เพราะกูออกไปเอาสายเงินลอยอยู่บนอากาศ yeah มึงจะเอาไหมโอกาสมันเข้ามากูเลยรีบจะคว้าไว้เงินที่กูเฟกมึงคงไม่รู้ว่าเงินใครและกูหลงเข้าไปในเมือง in the city เมืองใหญ่อลังการเหมือนกับดิสนีย์ผู้คนมากมายเข้ามาลวงหลอกจนกูจนตรอกพี่กูเลยบอกให้มึงเร่งรีบกูจะเป็นฉลามที่กินเงินเหมือนกับพี่ฟีคำที่พวกมึงพูดให้พวกมึงลองกลับไปคิด เห็นคนบอกกูเป็นอย่างโน้นอย่างนี้บัดนาวกูไม่ใช่เด็กกระโปรงดูดบุหรี่เพิ่งหัดซีและมีอีกหลายอย่างที่กูต้องทำมันให้ได้เย่ต่อให้รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ต้องมีสักวันที่กูต้องไปเก็บและทำมันให้สำเร็จกูต้องทำมันให้ได้ Yeah I'm gonna cash กูฝันยังมีเงินเป็นแสน นี่ชีวิตจริงมันไม่ใช่การแสดง กูรอวันจะใช้ให้เพชรกูสองแสน yeah I just wanna bang อยากจะมีเงิน yeah racks all rack ที่กูมีกัญชาแบบ pack on pack wow No broke no cap yeah Yeah I'm gonna cash กูฝันยังมีเงินเป็นแสน นี่ชีวิตจริงมันไม่ใช่การแสดง กูรอวันจะใช้ให้เพชรกูสองแสน yeah I just wanna bang อยากจะมีเงิน yeah racks all rack ที่กูมีกัญชาแบบ pack on pack wow No broke no cap.
No cap yeah yeah
No cap, bro.
No cap is my G
Bro.
เด็กเรียวพี่บูลเลียวชิ
G
แก่ชิชิ
Man, why did the game, baby, bro?
Yeah ESAN AMBIAN โอเค โอ้เมื่อย